วันนี้เป็นวันแห่งความสุขเนาะ ที่เราได้มาเจอเจอแล้วก็แสดงความขอบคุณกับพี่ๆทุกท่านนะคะที่ทำงานเสียสละนะคะดูแลคณะวิทยาศาสตร์มาโดยตลอดนะคะมีภาพความทรงจำกันเยอะแยะที่เราถ่ายรูปด้วยกันคุยกันเมื่อกี้นะคะ ก็จริงๆอยากจะบอกใช้ในบริบทของการที่เราเป็นส่วนหนึ่งของคณะวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่สมัยที่เราเป็นนักศึกษานะคะก็มีโอกาสอย่างกับพี่สุทธิรักษ์เนี่ยด้วยความที่เป็นชีววิทยาพี่เขาก็จะดูแลห้องแลบอยู่ก็จะมีภาพความทรงจำซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเมื่อกี้อาจารย์ปูบอกว่ามีน้องๆที่เรียนกับอาจารย์ปูมาทักน้ำตาซึมน้ำตาไหลกันทีเดียวว่ามันเป็นภาพแห่งความสุขที่บอกว่าสามสิบกว่าปีที่พวกเราทำงานกันมาอยู่กันมาเนี่ยพี่ๆเขาช่วยกันขับเคลื่อนดูแลพวกเราให้เราในบริบทของคณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จดูแลลูกศิษย์ลูกหา generation generation แล้ว generation เล่าไปได้เป็นอย่างดีอยากจะขอกล่าวนิดนึงว่าเข้ามาทำงานใหม่ๆตอนนั้นสมัยเราเป็นวัยเรียนเราทำงานเราเรียนกับพี่สุทธิรักษ์เข้ามาทำงานใหม่ๆได้อาจารย์ปริยานุชเป็นพี่เลี้ยงมีโอกาสตอนนั้นทำงานรับปริญญาอาจารย์ปริยานุชก็สอนก็บอกนะคะก็มีความรู้สึกอุ่นใจมาโดยตลอดว่าคณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยพี่ดูแลน้องในแต่ละบริบทมาโดยตลอดเข้ามาทำงานตอนนั้นทำงานกับท่านอาจารย์นงเยาว์ค่ะเข้ามาเป็น generation เดียวกันเรารับน้องอาจารย์ใหม่ลำกระทบไม้นะคะจนกระทั่งวันนี้ พี่เยาก็ เกษียณแล้วก็มีแผนเนาะจะกลับเข้ามาแล้วก็จะช่วยดูแลคณะวิทยาศาสตร์ของเรายังไง เข้ามาทำงานอีกพอเข้ามาสู่ภาพของการบริหารเราเห็นพี่แอ๋ววันก่อนเจอกันเต้นเต็มที่เลยสามสิบยังแจ๋ววันนี้หกสิบแล้วแต่ก็ยังเชื่อว่ายังมีพลังของสามสิบยังแจ๋วอยู่นั่นคือพี่แอ๋วของเราพี่แอ๋วมีเรื่องเล่าพี่แอ๋วนั่งรถจากที่ไหนนะคะพี่พัทลุงมาทำงานที่คณะวิทยาศาสตร์ทุกวันเป็นเวลากี่ปีคะพี่ สามสิบเอ็ดปี สุดยอดนะคะนั่นคือพี่แอ๋วของเราที่ช่วยกันทำงานให้กับคณะวิทยาศาสตร์มาโดยตลอดหันไปเจอพี่บูลพี่บูลเนี่ยเข้ามาตอนที่เราปรับเปลี่ยนโครงสร้างพี่บูลก็เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกเราเนาะเห็นพี่เสียนจานการดานะคะแล้วก็พี่ๆอีกหลายคนในที่นี้เนาะที่ช่วยกันดูแลแลบเคมีมั่งแลบจุลชีวะบ้างนะคะก็ช่วยกันเติมแรงให้กับคณะวิทยาศาสตร์ของเรานะคะก็จะถือโอกาสกล่าวขอบคุณแล้วก็บอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่อยากให้ทุกคนนะคะแสดงความรัก ความรู้สึกดีๆ ความขอบคุณที่พวกเรามีให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็สุดท้ายจากพวกเราในบริบทของทีมคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันดูแลคณะวิทยาศาสตร์มาโดยตลอด วันนี้หรือแม้แต่ สามสิบ กันยาไม่ใช่วันสุดท้ายที่พวกเราจะได้เจอเจอกันนะคะ ยังไงแวะเวียนกลับมาที่บ้านหลังนี้ บ้านแห่งคณะวิทยาศาสตร์ได้ตลอดค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
มองดูรอบตัว มีของมากมายทิ้งไปเท่าไร ก็ไม่เคยจะหมดเลย ตกอยู่ชิ้นหนึ่ง ใครใจร้ายจังเลย ทิ้งไว้ ที่เดิม หรือทิ้งที่ไหนดี แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่เปลี่ยนไป จะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้ แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องราวและไม่เปลี่ยนใจจะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้ แค่อยากจะขอเก็บ ไว้ที่เดิมไม่ต้องเพิ่มเติมให้มันเป็นเรื่องราวและไม่เปลี่ยนใจจะนานนานเท่าไรจะเก็บและทิ้งเรื่องดีๆเอาไว้